รถยนต์ไฟฟ้าเปรียบเสมือนระเบิดเวลา ถ้าหากเกิดความเสียหายที่ถึงขนาดไฟไหม้แล้ว ดับไม่ได้นะครับ
สมาคมประกันวินาศภัยไทย คาดการณ์ปี 2568 เติบโต 1.5 ถึง 2.5% เตรียมประกาศใช้เบี้ยประกันแบบ CO-Payment เริ่มมีนาคมปีหน้า ดร.สมพร สืบถวิลกุล นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย เผยถึงผลประกอบการในรอบ 9 เดือนที่ผ่านมา ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนกันยายน 2567 ธุรกิจประกันวินาศภัย มีเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงรวม 29,060 ล้านบาท มีอัตราการเติบโตติดลบ 0.5% เมื่อเทียบกับปีก่อน อันเนื่องมาจากสภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ส่งผลให้ผู้คนระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น อีกทั้งยังเจอภัยธรรมชาติที่คาดไม่ถึง ทำให้ในปี 2567 คาดการณ์ว่าจะเติบโตราว 0-1% มีเบี้ยประกันภัยรับโดยตรงรวม 285,790 ล้านบาท ถึง 288,650 ล้านบาท แต่อย่างไรก็ตาม สำหรับปี 2568 ก็คาดการณ์ว่าจะมีอัตราการเติบโตที่ดีกว่าปีที่ผ่านมา 1.5 ถึง 2.5% เบี้ยประกันภัยรับโดยตรงรวม 291,240 ล้านบาท ถึง 294,100 ล้านบาท จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกที่ชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ซึ่งช่วยสนับสนุนการขยายตัวของธุรกิจประกันภัย อีกประเด็นที่น่าสนใจสำหรับปี 2568 คือการประกันสุขภาพที่เผชิญกับ Medical Inflation ที่สูงขึ้น 8-10% ต่อปี ส่งผลให้ประกันสุขภาพต้องปรับอัตราเบี้ยประกันที่สูงขึ้น โดยกรมธรรม์สุขภาพที่จะออกใหม่ในอนาคต หรือไตรมาสแรกเดือนมีนาคม 2568 เป็นต้นไป จะเป็นกรมธรรม์ในลักษณะค่าใช้จ่ายร่วมหรือ Co-Payment ซึ่งในขณะนี้ทางสมาคมประกันวินาศภัยไทยและสมาคมประกันชีวิตไทยกำลังหารือร่วมกันเพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชน
เราเห็นได้ว่าขณะนี้ประเทศไทยเองนะครับทั้งในส่วนของภาครัฐที่มีการลงทุนในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน มีการลงทุนในเรื่องของการสร้างโอกาสใหม่ๆ ของการแข่งขันของประเทศไทยนะครับ ก็เชื่อว่าจะทำให้การประกันภัยในปีหน้านะครับ มีโอกาสที่จะเติบโตได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ โดยมีการประมาณการในเรื่องของ GDP ปีหน้าเอาไว้ที่อยู่ระหว่าง 2.3% ถึง 3.5% นะครับ เราก็คิดว่าในเรื่องของธุรกิจประกันวินาศภัยเองนั้นเนี่ยครับก็น่าที่จะมีอัตราเติบโตโดยภาพรวมนะครับระหว่าง 1.5 ถึง 2.5% นะครับเพราะนอกจากในเรื่องของการลงทุนของภาครัฐแล้วนะครับ เราได้เห็นแนวโน้มของภาคเอกชน ซึ่งมีการลงทุนกันอย่างมากขณะเดียวกันนะครับ ภาคค่าใช้จ่ายครัวเรือนนะครับก็เห็นได้ว่าภาครัฐพยายามที่จะทำให้ประชาชนและครัวเรือนนั้นมีรายได้เพิ่มสูงขึ้นมีค่าใช้จ่ายที่ลดน้อยลงนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ธุรกิจประกันวินาศภัยนั้นมีโอกาสเติบโตได้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยในปีหน้านั้นนะครับเราคาดว่าการเติบโตของการประกันภัยรถยนต์นะครับซึ่ง น่าที่จะอยู่ระหว่าง 1-2% นะครับขณะที่การเติบโตที่เยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการประกันภัยการท่องเที่ยวนะครับซึ่งจะอยู่ระหว่าง 7.5 ถึง 8.5% นะครับและก็ยังเชื่อว่าการประกันภัยอัคคีภัยนะครับก็ยังมีอัตราเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับจากปีที่แล้วที่เรามีอัตราเติบโตอยู่ระหว่าง 5-6% ในปีหน้านั้นเราก็ยังเชื่อว่ายังมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องระหว่าง 5.5 ถึง 6.5% นะครับทำให้ภาพรวมของธุรกิจประกันวินาศภัยในปีหน้านะครับประมาณการว่าจะมีอัตราเติบโตอยู่ระหว่าง 1.5 ถึง 2.5% ครับ เรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาของธุรกิจประกันภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจประกันชีวิตหรือธุรกิจประกันวินาศภัยก็คือในเรื่องของการเพิ่มขึ้นของค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลหรือที่เราเรียกกันว่า medical inflation นะครับซึ่งเท่าที่ผ่านมานั้นนะครับมีการเติบโตเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 8-10% ทำให้กลายเป็นปัญหาของการรับประกันภัยนะครับซึ่งในขณะนี้ทั้งสอง สมาคมนะครับคือทั้งสมาคมประกันชีวิตและสมาคมประกันวินาศภัยนั้นเราได้นำแนวความคิดในเรื่องของ co-payment นะครับนำมาใช้ในเรื่องของการประกันสุขภาพในอนาคตนะครับถ้าถามว่าเรามีความพร้อมขนาดไหนนะครับต้องเรียนตรงๆว่าในแนวความคิดเรื่องของการนำ co-payment มาใช้นะครับเราได้มีการศึกษาบทเรียนจากประเทศต่างๆนะครับก็เราได้เห็นแนวโน้มของการนำเรื่องนี้มาใช้จากประเทศสิงคโปร์นะครับคิดว่านำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยได้นะครับส่วนเรื่องความพร้อมนั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับธุรกิจประกันวินาศภัยธุรกิจประกันชีวิตมีความพร้อมในเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเราได้มีระบบในเรื่องของการจัดการสินไหมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่น่าเป็นกังวลในเรื่องของความพร้อมครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในรายละเอียดของการที่จะนำเรื่อง co-payment มาใช้ในรายละเอียดอย่างไรนั้นนะครับก็จะต้องทั้งสองสมาคมจะไปพูดคุยในรายละเอียดและก็ต้องยื่นเรื่องไปที่คปภ.นะครับขออนุมัติในหลักการและก็ขอให้คปภ.อนุมัติในหลักการนะครับแต่เราได้ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเริ่มนำมาใช้ตั้งแต่เดือนมีนาคมปีหน้าเป็นต้นไปครับ อัตราเบี้ยประกันภัยของรถ EV เนี่ยจะสูงกว่ารถสันดาปโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30% แต่ประเทศไทยเป็นข้อยกเว้นเพราะว่าเรามีมิติของการแข่งขันทางการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมาก เพราะฉะนั้นในประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับในขณะนี้ ค่าเฉลี่ยของเบี้ยประกันภัยรถ EV นั้นเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันแล้วแต่แต่ละบริษัทประกันภัยจะ price ไม่เหมือนกัน นะครับจึงยังหาค่าเฉลี่ยที่มันจะแพงสูงกว่ากันมากมายอย่างไรแล้วก็สมาคมก็จะไม่ออก guideline ไปให้เพราะถือว่าขณะนี้เราอยู่ในสถานการณ์ของการตลาดเสรีแต่เราเพียงแต่ให้ guideline ว่า ความเสี่ยง จากในเรื่องของค่าซ่อมของรถ EV นั้นเนี่ยครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับสูงกว่ารถสันดาปอย่างไร นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสิ่งที่สมาคมได้มีการ ออกข้อมูลข่าวสารเตือนให้กับสมาชิก แต่ว่าเราก็ให้สมาชิก price กันเองนะครับ แต่ถ้าเราไปดู price ของราคานะครับ โดยเฉพาะในอเมริกา นะครับ เราจะเห็นได้ว่ารถของ EV นั้นเนี่ยครับสูงกว่ารถสันดาปอยู่ระหว่าง 30-50% pricing ของเบี้ยประกันภัยของรถ EV ที่ประเทศจีนนะครับ สูงกว่ารถสันดาปอยู่ประมาณ 20-30% นะครับ แต่ประเทศไทยเราไม่ได้ออก guideline เพียงแต่ว่าคปภ.ก็ออก tariff มาให้ซึ่งมีช่วงอยู่ แล้วก็แต่ละบริษัทประกันภัยก็ไปว่ากันเอง ในขณะนี้ท่านจะเห็นได้ว่ามีการแข่งขันกันค่อนข้างที่จะรุนแรงอยู่นะครับ ก็สมาคมก็เลยไม่ได้ออก guideline ให้ นะครับ
คือจริงๆไอ้ <coughs> ตัวค่าซ่อมเนี่ยทางไทยรี ของคุณโอรานเนี่ยเขาเคยทำสำรวจมาแล้วนะครับ ไอ้ความแตกต่างมันจะอยู่ที่จำนวนเปอร์เซ็นต์ไม่มากนะ เพียงแต่ว่า รถไฟฟ้าเนี่ยประเด็นของตัวที่มันมีปัญหาหนักๆก็คือกรณีการเสียหายของแบตเตอรี่ ในต่างประเทศผมเชื่อว่าทุกคนจำได้ นะครับเมื่อกี้ท่านนายกก็พูดถึงประธานาธิบดีทรัมป์ ตอนที่คุณทรัมป์แกมารับตำแหน่งประธานาธิบดีครั้งใหม่เนี่ย ประโยคนึงที่เขาพูดเรื่องการมันเกี่ยวข้องกับการประกันภัยรถยนต์คืออะไรครับ รถยนต์ไฟฟ้าคือหายนะของธุรกิจ รถยนต์ของโลก ที่จีนเนี่ย แนวโน้มของการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเริ่ม ลดลงด้วยความระมัดระวังมากขึ้น เพราะมีวิศวกรไฟฟ้าคนหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์ว่า รถยนต์ไฟฟ้าเปรียบเสมือนระเบิดเวลา ถ้าหากเกิดความเสียหายที่ถึงขนาดไฟไหม้แล้ว ดับไม่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเอาไอ้เครื่องดับเพลิงสารเคมีเรื่องดับไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวหนึ่งที่มันอาจจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ย ก็คือความเสียหายที่วันนี้ทั้งโลกกังวลมาก นั่นก็คือ ความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ ใช่ไหม climate change ตอนนี้ ไม่ว่าหน่วยงานไหนตลาดหลักทรัพย์ก็ทำมานานแล้วแต่ของเราประกันภัยเนี่ยคปภ.ก็เริ่มมาจี้ให้ทุกบริษัทต้องทำแผนบริหารความเสี่ยงตัวพวกนี้เข้าไป ประกบกับอะไรต่างๆนะครับซึ่งปีหน้าเรื่องของรถยนต์เนี่ย ก็ต้องเรียนท่านว่ามันใกล้จะมาถึงจุดที่ รถยนต์ไฟฟ้ากับรถใช้น้ำมัน จะมาอยู่ในเส้นทางเดียวกันแล้วนะครับ